เจ๊ไม่อยากเป็นก็ไม่ต้องเล่น ไอ้ไอ้ ลิงชิงบอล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 
เชฟเป็นลิงนะตอนนี้เล่นลิงชิงบอลกัน เดี๋ยวเชฟก็แย่งได้
ไม่
อ่าพี่เชเป็นแล้วพี่เชเป็นลิง โอ้โห ฟูแล้วแล้วรีบจับฟูแล้ว แล้วพี่เชมาแล้ว เชฟรีบแล้ว นี่เล่นลิงชิงบอลกัน เอากาฟิวเป็นลิง คอยดูลิงกาฟิวจะเร็วไหม ฟูแล้วแล้วฟูเชฟ อาเชฟรีบโยนก่อนเลย โอ้กังฟูเป็นลิง เอาให้ตั้งหลักก่อนให้ตั้งหลักก่อน เอาเชฟเดี๋ยวกังฟูเป็นลิงห่างๆกันหน่อยลูกห่างๆกันหน่อย เอาโยนให้ลิงยังไงล่ะเนี่ย
มาแล้ว
เขายังไม่แย่งอย่าเพิ่งโยน เฮ้ยลิงลิงทำงานหน่อยลิงอ่ะ ลิงทำงานหน่อยลิงอ่ะ
มันไม่มีแรง
ฮะลิงหมดแรงเหรอ
เล่นบนน้ำไง
อืม ไอ้เชฟเชฟไม่ทัน
เชฟเชฟลงมาลงมา เชฟรับโอ้เชฟไม่รับ
เอาเชฟเป็นลิงนะเชฟเป็นลิงนะเชฟเก่งอยู่แล้วเชฟเป็นลิงที่เก่งแล้ว
โอ้เชฟเป็นเชฟไม่ยอมรับ ฟิวฟิวฟิวเร็วเร็ว โยนไป โยนตรงนี้ โอ้ขยับมาหน่อยมันเล่นแค่นี้ ยัง ยังโดนแล้วแรงเลยนะ แรงเลยนะ เขาเนี่ย เราเป็น
เอากาฟิว
ฟิวไม่นะฟิวไม่รับฟิวเล่น
เอาสัมภาษณ์ก่อนทำไมไม่ยอมรับลูกบอลกลัวเป็นลิงเหรอ
ไม่ยอมรับ